สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอุ๋ยจะมาแนะนำวิธีการรดน้ำเจ้า succulent นะคะ หรือว่ากุหลาบหินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่อุ๋ยเลี้ยงอยู่เนาะนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ค่ะ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ เจ้าพวก succulent เนี่ยหรือว่ากุหลาบหินเนี่ย มันจะเป็นพวกที่เป็นเอ่อ อวบน้ำอะค่ะ ใบมันก็จะ อวบอวบ เต่งๆ สีเขาก็จะน่ารักน่ารักเนาะ ก็เลยเป็นที่นิยมเลี้ยง แต่ว่า เลี้ยงก็ไม่ได้ง่ายนะคะ เพราะว่าหวีตายไปเยอะแล้วเหมือนกัน ก็จะมีเนี่ยค่ะ เพิ่งไม่นานมานี้ที่รู้ว่าควรจะรดน้ำเขายังไงให้เขาแบบอยู่รอดเนาะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยค่ะว่ารดยังไงเนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรดน้ำเนาะ วิธีก็คือมีวัสดุอุปกรณ์ก็คือมีที่ใส่น้ำเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ เอามาใส่น้ำที่ใส่น้ำได้เนาะ แล้วก็ขนาดปริมาณน้ำก็ลองต้องกะดูกับกระถางที่เราปลูกเนาะ ว่าให้ให้ให้น้ำเนี่ยขึ้นซึมขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ก็คือ จะวิธีการรดนะคะ ก็เราก็เอาจุ่มลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็จะอยู่ที่บริเวณตรงนี้พอดี แล้วก็รอให้น้ำซึมขึ้นมานะคะ เอ่อ ถ้าโรยหน้าด้วย ดินญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ก็จะดูง่ายเวลาที่น้ำ เอ่อ ซึมขึ้นมาแล้วมันก็จะเปลี่ยนสี มันก็จะมีน้ำที่ซึมขึ้นมาถึงข้างบน เราก็จะสังเกตได้ชัดนะคะ ถ้าเป็นกระถางดินเผามันก็จะ น้ำจะซึมขึ้นมาง่ายนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเป็นกระถางพลาสติกก็อาจจะต้องแช่เอาไว้รอให้มันซึมขึ้นมาบางทีอาจจะ ห้า นาที สิบ นาทีนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็แป๊บเดียวค่ะ พอดูแล้วว่าซึมขึ้นมาหมดเราก็ยก ออกนะคะ ถ้าเป็นอันเล็กๆเราก็ใส่ไปหลายๆอันก็ได้ค่ะ แต่อย่างเงี้ยก็จะเป็นหินนะคะ มันก็เป็นหินกรวดหินเกล็ดอะไรเงี้ย ก็จะดูยากนิดนึงว่าน้ำเนี่ยมันซึมขึ้นมาถึงข้างบนหรือยังนะคะ แล้วก็แช่ไว้แป๊บหนึ่ง อ่า อย่างนี้ค่ะ น้ำมันขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเราก็เอาขึ้นเนาะ วิธีการรดน้ำแบบนี้ค่ะ มันจะช่วยให้น้ำอ่ะไม่โดนใบข้างบน เพราะว่าถ้าเวลาที่น้ำโดนใบด้านบนแล้วน้ำมันขังค่ะ น้ำมันไม่แห้ง เอ่อ อาจจะลมไม่มีหรืออะไรเงี้ย ทำให้น้ำมันยังขังอยู่เนี่ย จะทำให้ มันทิ้งใบเนาะ succulent ของเราจะทิ้งใบ เพราะว่ามันชื้นเกินไป เขาไม่ชอบความชื้นเกินไป ดินนะคะก็ต้อง ผสมให้โป่งมากๆ นี่ค่ะ เราก็ทำอย่างนี้ค่ะ วนไป วิธีการรดน้ำของอุ๋ยก็จะ รดน้ำเมื่อดินแห้งเนาะ ก็ดูจากสีได้ ถ้าสีดินมันแห้งแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็แช่ลงไปเลย จริงๆวิธีการรดน้ำแบบนี้ค่ะ ก็ใช้กับพวก cactus ได้นะคะ จริงๆมันก็ปรับใช้ได้หมดเลย แต่ว่าถ้า cactus อะของอุ๋ยที่โรงเรียนมันก็จะเยอะมาก ถ้าจะมานั่งแช่อย่างเงี้ย ก็ไม่ไหว เพราะว่ามันเยอะมาก เราก็จะเลือกแช่น้ำแบบนี้เฉพาะตัวที่เป็น succulent แล้วก็ เอ่อ Haworthia โดยปกติแล้วเขาชอบน้ำอะค่ะ ก็จะลดไปเลยได้ โดนต้นได้ไม่เป็นอะไร อุ๋ยก็จะลดไปเลย เหมือนคลิปที่ทำก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นคลิปรดน้ำ Haworthia การรดน้ำ succulent ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวยังไง รดเสร็จแล้วเดี๋ยว อ่า เรามาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาที่เรารดน้ำไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วน้ำอ่ะ มันก็จะ โดนซึมแทรกซึมไปอยู่ในต้นเนาะ ทำให้น้ำในถังเนี่ยมันน้อยลง เราก็ค่อยๆเอามาเติมได้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วาง succulent หรือกุหลาบหินของอุ๋ยนะคะ จะวางไว้บนกำแพงบ้านค่ะ ตรงนี้ลมผ่านดี ทำให้ถ้าน้ำเนี่ย มันจะ แห้งไวค่ะ ลมผ่านดีแดดก็แค่ช่วงเช้านะคะ เป็นแดดลำไรที่ผ่านจากต้นมะม่วงมานะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะอยู่ใต้ต้นมะม่วงนี้ค่ะ นี่ แดดก็จะได้นะคะ ตอนเช้าแดดจะมาทางนี้พอดีเลย แต่ก็ไม่ได้แดดแรงเพราะว่าจะผ่านต้นมะม่วงมาก่อนนะคะ ส่วนแดดบ่ายไม่โดนนะคะ ค่ะวันนี้เราก็รดน้ำ succulent ของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เจ้ากุหลาบหินของเรา ก็อย่างที่เห็นนะคะ อุ๋ยจะใช้วิธีการรดน้ำโดยการที่เอากระถางค่ะไปจุ่มน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยซึมขึ้นมาถึงผิวดินนะคะ ให้รากเนี่ยได้รับน้ำทั่วถึงนะคะ ภายในกระถาง วิธีการจริงๆวิธีการเนี้ยมันก็เอาไปใช้ รดแคคตัสก็ได้นะคะรดฮาโวเทียก็ได้คือใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะเสียเวลากว่าการที่เราใช้ฝักบัวรด เนาะแต่ว่าเจ้า succulent เนี่ยอุ๋ยเคยเลี้ยงตอนแรกๆค่ะก็ใช้ฝักบัวรดพอรดแล้วอ่ะน้ำมันไม่แห้งมันขังอะค่ะ ขังที่บริเวณใบมันทำให้เอ่อเน่าค่ะต้นเน่าแล้วก็ทิ้งใบต้นเน่าสุดท้ายก็คือตายหมดเลยนะคะก็อุ๋ยก็ไปหาวิธีการว่าเจ้า succulent เนี่ยควรรดน้ำแบบไหนนะคะ ออชอบน้ำประมาณไหนค่ะพอได้มาแล้วอุ๋ยก็ลองมาทดลองทำก็คือเอ่อเลี้ยงใหม่นะคะเริ่มเลี้ยงใหม่ก็คือใช้วิธีการรดน้ำแบบนี้รดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะถ้าสมมติว่าเราใช้ ดินญี่ปุ่นเนี่ยโรยหน้าก็จะช่วยให้เราสังเกตง่ายขึ้นว่าดินแห้งหรือยังหรือว่าเวลาที่เรารดน้ำเนี่ยอย่างที่จะเห็นกันในคลิป ข้างต้นนะคะก็คือเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเราจุ่มน้ำลงไปเราจุ่มต้นตัวกระถางลงไปในน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยซึมขึ้นมาถึงผิวดินหรือยังซึ่งถ้าใส่หินอื่นเนี่ยเราก็ต้องคอยสังเกตดู หน่อยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นดินญี่ปุ่นเนี่ยก็จะชัดเจนเลยจะเห็นได้ง่ายสังเกตได้ง่ายนะคะ แล้วก็เรื่องของแดดนะคะ ก็เขาก็จะไม่ชอบแดดเยอะมากนะ คือ ถ้าเอาไปเลี้ยงที่โรงเรือนแคคตัสของอุ๋ยอะตอนแรกอุ๋ยก็เลี้ยงในโรงเรือนแต่สุดท้ายคือมันก็ไม่รอดอะคือลองเอามาเลี้ยงใต้ต้นไม้เนี่ยให้เขาได้แดดช่วงเช้าบ้างแล้วก็ได้แดดลำไร ก็รู้สึกว่าเขาดูสวยงามขึ้นแล้วก็เขาก็ไม่ตายเนาะอุ๋ยก็เลยคิดว่าเออวิธีนี้แหละน่าจะเหมาะกับการเลี้ยง succulent ของอุ๋ยเนาะ แต่ละคนเพื่อนๆที่ บ้านแบบก็ต้องอาจจะต้องหาที่ที่เหมาะสมกับเขาสักหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อให้เขาแบบว่าจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ ค่ะวันนี้ก็เดี๋ยว ขอจบวิธีการรดน้ำกุหลาบหินหรือเจ้า succulent เท่านี้เนาะเดี๋ยว อาจจะมีคลิปอื่นๆตามมานะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนะคะ